Good morning, everyone. Today we are going to learn about the tense. But before we learn about the tense, we need to know the verb one, verb two, and verb three. Verb one is a base form, and verb two is a past simple, and verb three is a past participle. นักเรียนจะเห็นว่าแต่ละ tense นะคะก็จะมีรูปแบบของมัน บาง tense ก็จะใช้ verb ช่องที่ หนึ่ง บาง tense ก็จะใช้ verb ช่องที่ สอง และบาง tense ก็จะใช้ verb ช่องที่ สาม ค่ะ ดังนั้นนักเรียนต้องรู้จักกริยา สาม ช่องนะคะ นั่นก็คือ verb ทั้ง สาม ช่องนั่นเองค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ verb หรือคำกริยาเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นช่องที่ สอง หรือช่องที่ สาม เนี่ย เราจะสามารถเติม ed ได้เลยนะคะ เราจะเรียกคำกริยาปกติแบบนี้ว่า regular verbs ค่ะ เช่น want W A N T want ที่แปลว่าต้องการ อยากจะทำให้เป็นกริยาช่อง สอง ช่อง สาม ให้เติม ed ได้เลย เป็นต้นค่ะ หรืออย่างคำว่า needed นะคะ need N W E D need แปลว่าต้องการอย่างมากใช่ไหมคะ หากอยากจะทำให้เป็น verb ช่อง สอง verb ช่อง สาม กริยาช่อง สอง กริยาช่อง สาม สามารถเติม ed ได้เลยค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ verb นะคะ จะสามารถเติม ed เพื่อเปลี่ยนเป็นช่อง สอง หรือช่อง สาม ได้เลยนะคะ ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น regular verbs นะคะ แต่จะมี irregular verbs ค่ะ นี่นะคะ จะมี irregular verbs นะคะ ใส่ er เข้าไปก็คือไม่นะคะ ทำให้เป็นปฏิเสธ ไม่ปกตินะคะ เป็นคำกริยาที่ไม่ปกติก็คือแทนที่จะเติม ed ได้เลยนะคะ ก็จะต้องผันรูปไปนะคะ เช่นคำว่า be ถ้าอยากทำให้เป็นกริยาช่อง สอง ช่อง สาม ถ้าปกติเราจะเติม ed ได้เลยใช่ไหมคะ แต่อันนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าเติม ed มันจะกลายเป็นคำอื่นเป็น be ไปนะคะ ก็จะเป็นที่มาของกริยา สาม ช่องที่เราจะต้องท่องกันค่ะ ครูได้คัดเลือก irregular verb นะคะ ที่ใช้บ่อยนะคะ มาให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นหากนักเรียนสามารถท่องตามครูได้ ก็จะสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับ tense ได้ง่ายขึ้นค่ะ ลองมาดูกันนะคะ ช่องแรกที่เรียกว่า base form ก็คือ verb ช่องหนึ่งนั่นเองค่ะ จะไม่มีการผันใดๆนะคะ เช่นคำว่า buy ที่แปลว่าซื้อนะคะ คำว่า catch ที่แปลว่าจับนะคะ ต่อไปค่ะ กริยาช่องที่สองนะคะ ก็จะเป็น past simple ค่ะ past simple ก็คือการพูดถึงเรื่องราวในอดีตนะคะ เช่นคำที่นักเรียนเจอบ่อยๆ came นะคะ come came come come ถ้าพูดในปัจจุบันก็จะเป็น I come to school นะคะ I go to school แต่ถ้าพูดเป็นอดีตนะคะ เช่น I came to school yesterday เมื่อวานฉันไปโรงเรียน เราก็จะใช้กริยาช่องที่สองค่ะ ต่อไปค่ะ กริยาช่องที่สาม เรียกว่า past participle หลายคนเข้าใจผิดนะคะว่ากริยาช่องหนึ่งคือปัจจุบัน กริยาช่องสองอดีต กริยาช่องสามอนาคต ไม่ใช่นะคะ กริยาช่องหนึ่งปัจจุบัน กริยาช่องสองอดีต กริยาช่องที่สามเป็น had บวก verb ช่องสาม ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนต่อไปค่ะ แต่ไม่ใช่อนาคตแน่นอนค่ะ เรามาท่อง irregular verbs หรือกริยาที่ผันรูปพร้อมๆกันเลยนะคะ Be, was, were, been. Become, became, become. Begin, began, begun. Bite, bit, bitten. Blow, blew, blown. ครูจะบอกข้อสังเกตให้นะคะ ถ้าเป็นตัว e แล้วก็ w เนี่ย เราจะอ่านเป็นสระอูค่ะ ดังนั้นคำนี้จึงอ่านว่า blue ค่ะ อย่าลืมนะคะ e w อ่านสระอูค่ะ blue blow blew blown break broke broken bring brought brought คำนี้นะคะ จะเจอบ่อยว่าเติม ou และตามด้วย ght ค่ะ ou และ ght ค่ะ ght เนี่ยชอบมาด้วยกันนะคะ เช่นคำว่า night ที่แปลว่ากลางคืน ก็เป็น night ใช่ไหมคะ นี่เป็นวิธีจำของครูค่ะ ว่า ght ชอบมาด้วยกัน ดังนั้นคำว่า bring มันมี br ใช่ไหมคะ กริยาช่องที่สองก็เลยมี br ด้วย แล้วตามด้วย ou แล้วค่อย ght ค่ะ ครูจะลองปิดดูนะคะ จากคำว่า bring b r i n g นะคะ กลายเป็นคำว่า brought สะกดยังไงคะ ต้องมี br เหมือนตัวแรกนะคะ br แล้วตามด้วย ou แล้วตามด้วย ght ค่ะ ง่ายไหมคะ อีกครั้งค่ะ bring brought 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 สะกดยังไงคะ br o u g h t ค่ะ bring brought brought นะคะ ต่อไป build built built ต่อไปค่ะ buy bought bought เหมือนเดิมค่ะ มีแต่ตัว b นะคะ ไม่มีตัว r ช่องที่สองก็เลยมีแต่ตัว b ไม่มีตัว r เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตามด้วย ou และ ght ง่ายไหมคะ อีกครั้งค่ะ buy bought bought buy bought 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 สะกดไงคะ b ไม่มีตัว r แล้วตามด้วย ou แล้ว ght ค่ะ ต่อไปค่ะ catch caught caught นะคะ อันนี้เป็นตัวยกเว้นนะคะ ปกติคำว่า bought คำว่า brought จะเป็น ou ใช่ไหมคะ แต่คำนี้เป็น au ค่ะ จำให้ดีนะคะ catch caught caught ตัวนี้เป็น au ค่ะ ไหนลองสะกดให้ครูฟังค่ะ C A U G H T ค่ะ C A U G H T ค่ะ ต่อไปค่ะ choose chose chosen come came come นักเรียนจะเห็นว่าบางครั้งนะคะ verb ช่องหนึ่ง verb ช่องสองเปลี่ยนไปและ verb ช่องสามจะกลับมาเหมือน verb ช่องหนึ่งค่ะ อีกครั้งค่ะ come came come cause caused caused และบางและบางครั้งก็จะเหมือนกันทั้งสามช่องเลยค่ะ เช่นคำนี้นะคะ cause caused caused นะคะ ไม่เปลี่ยนเป็น ed ไม่เปลี่ยนเป็นคำอื่นนะคะ ต่อไปค่ะ cut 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 เห็นไหมคะ ไม่เปลี่ยนเลยนะคะสองคำนี้แปลกดีนะคะ ไม่เปลี่ยนเลย ต่อไปค่ะ do did done draw drew drawn ครูสอนไปแล้วใช่ไหมคะว่า e w คือสระอู ดังนั้นคำนี้จึงอ่าน drew ค่ะ draw drew drawn drive drove driven drink drank drunk eat ate eaten คำนี้ใช้บ่อยนะคะคำว่ากิน ครูมีวิธีจำแบบนี้ค่ะ verb ช่องที่หนึ่งเป็น eat verb ช่องที่สองครูเอาตัว e ไปไว้ข้างหลังค่ะ e อยู่นี่ไปไว้ข้างหลังกลายเป็น ate นั่นเอง อีกครั้งนะคะ เอา e ไปไว้ข้างหลังค่ะ จาก eat กลายเป็น ate นั่นเอง Eat ate eaten ค่ะ ส่วนคำว่า eaten ก็กลับมาคล้ายๆกับช่องแรกนะคะ เป็นคำว่า eat แล้วเติม en ค่ะ Eat ate eaten fall fell fallen feel felt felt find found found fit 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 เห็นไหมคะ ไม่เปลี่ยนเลยทั้ง สาม ช่องนะคะ เจออีกตัวหนึ่งแล้ว fly flew flown เก่งมากค่ะ คนที่รู้ว่า ew คือสระอูนะคะ fly flew flown forbid forbade forbidden forget forgot forgotten get got gotten give gave given เห็นไหมคะ ช่องที่ สาม จะคล้ายๆกับช่องแรก แล้วก็เติม n เข้าไป ต้องสังเกตนะคะ go went gone คำนี้ใช้บ่อยเลยนะคะ go went gone grow grew grown เห็นไหมคะ ew อ่านสระอูค่ะ grow grew grown hang hung hung have had had hear heard heard นะคะคำนี้ง่ายมากค่ะ จากช่องหนึ่งให้เติม d dog เข้าไป กลายเป็นคำว่า heard เลยค่ะ hear heard heard hide hid hidden นะคะ ตัวนี้ก็ตัดตัว e ส่วนช่อง สาม คล้ายกับช่องแรก เติม en เข้าไปนะคะ เสียงมันสั้นก็เลยเติม d อีกตัวค่ะ ต่อไปค่ะ hit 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 hold held held hurt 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 นี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ทั้ง สาม ช่องค่ะ มาต่อที่แผ่นที่ สอง เลยนะคะ keep kept kept know knew known lay laid laid lead led led learn learnt learnt ส่วนใหญ่ครูจะเห็นเขาใช้คำว่า learn แล้วเติมตัว t นะคะ เป็น learnt learnt แต่บางครั้งก็สามารถเติม ed ได้ค่ะ คำนี้นะคะยกเว้น เป็นได้ทั้งแบบธรรมดาเติม ed หรือเปลี่ยนเป็นตัว t ค่ะ อีกครั้งค่ะ learn learnt learnt leave left left lend lent lent lend lent lent let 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 lie lay lain Lose, lost, lost พยายามออกเสียง st นะคะสถึนะคะ lost lost lose คำแรก L O S E อ่านว่า lose นะคะ ลอลิงสระอูสอเสือค่ะ lose lose lost lost make made made นี่นะคะ เป็นตัวอย่างว่าช่องที่สองกับสามเนี่ยจะเหมือนกันนะคะ lose lost lost make made made เห็นไหมคะ เหมือนกัน ต่อไปค่ะ meet met met เหมือนกันอีกแล้วค่ะ ช่องสองกับสาม meet met met pay paid paid put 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 read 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 คำนี้แปลกนะคะคำว่าอ่าน เขียนเหมือนกันเลยค่ะสามช่อง แต่อ่านไม่เหมือนกันค่ะ ช่องสองและช่องสามต้องอ่านว่า read ค่ะ read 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 write wrote written เห็นไหมคะ ช่องสามคล้ายๆช่องแรก เติม en เข้าไป เนื่องจากเสียงสั้นเลยเติม d อีกตัวหนึ่ง ต่อไปค่ะ ring rang rung rise rose risen run ran run say said said see saw seen sell sold sold send sent sent set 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 shine shone shone show showed shown นะคะ show showed shown sing sang sung sit sat sat sleep slept slept อีกครั้งนะคะ sleep slept slept speak spoke spoken spend spent spent stand stood stood steal stole stolen swim swam swum take took taken teach taught taught เห็นไหมคะ taught ที่ครูเคยสอน O U แล้วตามด้วย G H T แต่คำนี้ก็เป็นตัวยกเว้นเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ O U แต่เป็น A U ค่ะ T A U G H T นะคะ เหมือนคำว่า caught เลยนะคะ อีกครั้งค่ะ teach taught taught ไหนลองสะกด taught ให้ครูฟังค่ะ T A U G H T เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ tell told told แผ่นสุดท้ายค่ะ think thought thought นะคะ th เราต้องเอาลิ้นมาแตะที่ฟันบนด้วยนะคะ think think มีเสียงตัว k ท้ายด้วยนะคะ think thought thought นะคะ think thought thought ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ข้างหน้ามี th นะคะ พอเป็นกริยาช่องสองก็ต้องมี th ค่ะ แล้วตามด้วย ou แล้วก็ ght ค่ะ สะกดอีกครั้งค่ะ think thought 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 สะกดยังไงคะ th o u g h t ค่ะ think thought thought throw threw thrown เหมือนเดิมค่ะ e w อ่านสระอูค่ะ throw threw thrown understand understood understood นะคะ understand understood understood wake woke woken wear wore worn win won won write wrote written นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกริยา สาม ช่องที่เป็น irregular verbs นั่นก็คือผันรูปนะคะ ถ้านอกเหนือจากคำเหล่านี้ให้นักเรียนเติม ed ได้เลยนะคะ ท้ายคำ ส่วนการออกเสียง ed นั้น ขอให้นักเรียนอ่านตามใบงานที่ครูให้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Goodbye. Take care of yourself. Love you.